นอกเหนือจากโหมดสีแล้วนะคะ นักออกแบบกราฟิกยังต้องรู้จักชนิดของภาพด้วยนะคะ ภาพกราฟิกในปัจจุบันเนี่ยเราแบ่งเป็น สอง ประเภทหลักๆ ใหญ่ ๆ คือ สอง ประเภทนะคะ ประเภทที่ หนึ่ง ก็คือภาพกราฟิกแบบ raster อาจจะเคยได้ยินว่าเป็นภาพแบบ bitmap ภาพ bitmap เนี่ยจะเป็นภาพที่มีการรวมตัวของสีนะคะ ซึ่งแต่ละสีเนี่ยมีค่าคงตัว สีก็จะมีความละเอียดที่แตกต่างกันนะคะ ก็จะเหมาะกับการระบายสี การสร้างสี แต่ภาพชนิดแบบ raster หรือ bitmap เนี่ยมันจะมีข้อจำกัดของเรื่องสีนะคะ เพราะว่าค่าสีเนี่ยมันมีความละเอียด ถ้าเมื่อไหร่เราขยายภาพเนี่ยความละเอียดมันก็จะลดลง มีความสิ้นเปลืองของหน่วยความจำนะคะ ยิ่งซูมเข้าไปก็คือยิ่งแตกแตกเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเป็นสีต่างๆ ซึ่งไฟล์ภาพแบบ raster เนี่ยก็จะมีนามสกุลก็คือ .bmp นะคะ .pcx .tiff .jpg แล้วก็ .pct นะคะ ซึ่ง เจ พี จี หรือ JPEG นะคะ เราก็จะใช้งานกันเยอะในทุกวันนี้นะคะ ชนิดของภาพกราฟิกในแบบที่สองเนี่ยเราก็จะเป็นภาพแบบเวกเตอร์นะคะ ซึ่งจะเป็นแบบ Object Oriented Graphic นะคะ ลักษณะนี้จะเป็นภาพที่มีค่าสีเนี่ยมันเป็นการคำนวณจากทางคณิตศาสตร์ ไม่มีค่าคงที่นะคะ โดยที่เราจะย่อหรือขยายรูปเนี่ยมันก็จะไม่แตก จะเป็นลายเส้นอาจจะเป็นซูมยังไงก็ยังยังมีความคมชัด พวกไฟล์ของเวกเตอร์เนี่ยจะเป็นไฟล์ที่มีขนาดใหญ่นะคะกว่า bitmap อย่างเช่นพวกนามสกุลแบบ อี พี เอส นะคะ ดับเบิลยู เอ็ม เอฟ หรือว่าไฟล์ เอ ไอ นะคะ พวกที่มาจาก Illustrator หรือ .drw นะคะ อันนี้ก็เป็นชนิดของภาพแบบเวกเตอร์นั่นเองค่ะ เพื่อให้ได้ชิ้นงานที่เรามีผลลัพธ์ออกมาที่ดีนะคะ ภาพเนี่ยที่เราออกแบบมาหรือภาพกราฟิกที่เราสร้างสรรค์ create มาเนี่ยเราจะทำให้ภาพเนี่ยมีความคมชัดแบบไม่แตกไม่เบลอเนี่ยนักออกแบบกราฟิกเนี่ยเลยต้องมีการรู้วิธีการกำหนดค่าความละเอียดของภาพให้มันเหมาะสมกับลักษณะงานที่จะนำไปใช้นะคะะเวลาเราจะนำไปใช้เนี่ยเราต้องดูก่อนว่าความเหมาะสมการทำงานของแต่ละแบบเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เราจะได้กำหนดค่าของความละเอียดของภาพได้อย่างถูกต้องนะคะ อย่างเช่น ถ้าหากรู้ว่าเราจะสร้างแบนเนอร์แบนเนอร์เอาไปใช้งานในการออกแบบเว็บไซต์ หรือการเอาไปทำโปรไฟล์ในรูปของคอมพิวเตอร์นะคะ เอาไปเป็นไวนิลหรือในเว็บไซต์ต่างๆ เราอาจจะตั้งค่าพื้นฐานก็คือความละเอียดแค่ เจ็ดสิบสอง พิกเซลต่อนิ้วนะคะ อันนี้ก็เป็นไฟล์ที่มีความละเอียดที่เหมาะสมกับการใช้งานบนจอคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เราว่าเราจะออกแบบภาพเพื่อเอาไปผ่านการพิมพ์ปริ้นออกมา หรืออาจจะไปทำนิตยสารหน้าปกที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ อาจจะต้องตั้งค่าความละเอียดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ พิกเซลต่อนิ้วนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่แบบเป็นโปสเตอร์ ยังไงก็ต้องมีความละเอียดวารสารหน้าปกที่มันแบบสวยๆเลยนะคะ ก็ต้องความละเอียด สามร้อย พิกเซลนะคะ ทั้งนั้นทั้งนี้นะคะ การกำหนดค่าความละเอียดอ่ะยิ่งสูงมันก็จะทำให้พื้นที่ในเครื่องเราเนี่ยใช้งานเยอะเช่นเดียวกัน ดังนั้นเลือกให้ถูกกับงานที่เราจะเอาไปใช้นะคะ